ในชีวิตของเราเนี่ยเราฟังเสียงกลองเสียงพิณเสียงเพลงเราฟังเสียงสูงเสียงต่ำเราฟังเสียงอื่นๆเสียงเพราะเสียงนู่นเสียงนี่เสียงสารพัดเสียงเสียงคนพูดเพราะฟังเยอะแยะมากมายหรือเราเองเคยได้ฟังธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดเราก็เคยได้ฟังพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการได้ฟังสิ่งเหล่านี้เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์เพราะว่าไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานเราฟังเสียงเพลงเสียงกลองติดอกติดใจฟังเสียงที่เราชอบก็เพลินเห็นไหมไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายแต่ถ้าเราเองได้ฟังธรรมของพระตถาคตได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าคือได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้แสดงการฟังเนี่ยเป็นการฟังที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการฟังทั้งหลายคนที่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะแล้วเรามีโอกาสที่จะได้ฟังคำของตถาคตเราสะสมบุญมามากขนาดไหนเทวดาก่อนตายเนี่ยอยากมาเกิดเป็นมนุษย์และอยากมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่เราเองได้ความเป็นมนุษย์แล้วเราได้มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมีโอกาสฟังไม่เข้าใจก็ฟังไปจะฟังครูบาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ที่นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงเราฟังไปก่อนเลยเรามีโอกาสแล้วเพราะว่าการฟังธรรมคำสอนของพระตถาคตเนี่ยจะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดอยู่แล้วเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานอยู่แล้วสามารถที่จะละความโศกเศร้าความร่ำไรรำพันความทุกข์กายทุกข์ใจทำให้บรรลุญายธรรมคือธรรมที่ควรรู้คือสัจจะความจริงรู้อริยสัจสี่ทำให้แจ้งซึ่งนิพพานได้เห็นไหมนี่คือการฟังที่ยอดเยี่ยม